สวัสดีค่ะ วันนี้วไล รักษ์พรรณไม้ มาอัปเดตบอนสี รวยล้นฟ้า ที่ได้ทำการแยก หน่อ ลูกๆออกจากต้นแม่เขาเมื่อวานนี้นะคะ ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นแม่เขานะคะ นี่ต้นแม่ ต้นแม่ ต้นแม่เขา มีดอกแล้วด้วยค่ะ เพื่อนๆคะเห็นไหมคะ นี่ต้นแม่เขามีดอกแล้วด้วย เมื่อวานนี้เราได้แยกเขาออก แยกลูกเขาออกมาได้ทั้งหมด ได้ลูกมาทั้งหมด3ต้นค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยแยกลูกเขาออกจากแม่เขา1ต้น 2ต้น และก็3ต้นนี้ค่ะ เพื่อนๆคะเขาแข็งแรงดีมากค่ะ เนี่ยเลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมว่า ภารกิจนี้วไล รักษ์พรรณไม้ทำสำเร็จและก็ น่า ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าต้นไม้เราไม่โทรมเลยนะคะ ยังสวยงามสดชื่น เหมือนเดิมเลยค่ะ สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อยากจะบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าบอนสีที่เราทำการ แยกหน่อ เขาครั้งนี้เป็นบอนสีรวยล้นฟ้าเป็นไม้จีนนะคะ ที่เราเลี้ยงนอกตู้ตลอดมาค่ะ และเขาก็สวยงามได้ขนาดนี้ เพราะสูตร ดินที่เราได้ใช้มูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยเขาค่ะ ให้ปุ๋ยเขาโดยมูลไส้เดือนและก็ เพิ่ม ความสวยงามด้วย กากกาแฟค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราได้บำรุงดินด้วยมูลไส้เดือนและก็กากกาแฟ ฟื้นฟูเขาครั้งเมื่อตอนได้มาใหม่ๆที่เขา ทำท่าโรยรานะคะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะระยะเวลาผ่านไปก็ประมาณ3เดือน สวยงามได้ขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แข็งแรงมาก บอนสีที่อยู่กับเราประมาณ3เดือนเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาแตกลูกให้เราตั้ง3ต้นนะคะ ระยะเวลา3เดือนคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ สูตรนี้ได้ผลดีนะคะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆที่มีปัญหา เรื่องบอนสีที่ไม่แข็งแรงลองทำแบบเราดูนะคะ ใช้มูลไส้เดือน แล้วก็กากกาแฟ ผสมน้ำแล้วก็รดนะคะ รดไปที่โคนต้นเขา ผสมกากกาแฟแล้วก็มูลไส้เดือนก็โรยๆรอบๆต้นเขานะคะ แล้วผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นเหมือน บอนสีของเรานี่แหละค่ะ เขาแข็งแรงดีมากเลยค่ะ ถึงจะเป็นบอน สีไม้จีนที่เพื่อนๆบางคนว่ามีปัญหาเลี้ยงไม่โตเลี้ยงไม่ใหญ่สีไม่กัด แต่เราก็ทำให้เพื่อนๆชมแล้วนะคะว่าเราเลี้ยงและได้โตและแข็งแรงดีมาก พร้อมกัดสีสวยสดมากๆเลยค่ะ แล้วยังให้ลูกเรามาตั้ง3ต้นนะคะ ใน1กอมี3ต้นเห็นไหมคะนี่ต้นแม่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ก้านใบเขาอะหนาแข็งแรง สีสดก้านใบก็ใหญ่และแข็งแรงดีมากๆค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตเพื่อนๆชมนะคะ ความงามของรวยล้นฟ้าไม้จีน แต่ว่า เลี้ยงจนสวยงาม เทียบเท่ากับ ไม้ไทยเราเลยค่ะ บอนสี สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้เลยอยากมานำเสนอมาโชว์เพื่อนๆ ให้ดูให้เห็นผลลัพธ์ของการใช้ปุ๋ยสูตรนี้ว่า ได้ผลมากค่ะ ต้นก็ไม่โทรมแข็งแรงดีแม้เราจะแยกหน่อแยกกอเขาออกมาเขาไม่ได้โทรมไม่ได้โรยเลยนะคะ ยังสดชื่นอยู่เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะวไล รักษ์พรรณไม้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ